สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะฮานอยสูตรหมัดรวมจากแนวทางของวันจันทร์วันที่สิบห้าเดือนเก้าจากกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ วันจันทร์มื้อนี้มีหลายแนวทางจะทางลาวพัฒนากันลงให้สองสูตรฮานอยกับสองสูตรแถมรัฐบาลไทยสูตรแรกเข้าไปอีกจ้ะมื้อนี้สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า หาสำหรับผลฮานอยของเฮาเมื่อวานจากวันที่สิบสี่สำหรับหมัดรวมแนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่นสามกับเจ็ด กันเด่นหก ผลจ้า หน่วยรอบเฉพาะกิจรอบแรกสามหกแปดล่างสี่สองหกแปดมื้อนี้จับคู่พลาดไปจะมื้อนี้ค่อนข้างจับเลขจับเลขตัวหน่อยมาเลขตัวใหญ่เลยตัวนี้หกแปดเนาะสามหกแปดเด่นสามก็เฮามาอยู่หลักร้อยจ้ะสามหก โอ้โหมาสามหกแปดเลยเนาะ ล่างสี่สองผ่านไปอ่ะรอบเฉพาะกิจหน่วยรอบพิเศษจ้ะ สามเจ็ดสองล่างหนึ่งศูนย์ ของเฮามี สามศูนย์มาหนึ่งศูนย์เด่นสามของเฮามาหลักร้อยเนาะ สามเจ็ดสองสำหรับเจ็ดสองนี่ก็จับคู่พลาดไปอีกจะถึงเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดสองจะสามารถลักร้อย ครบสามตัวบนเลยตัวนี้รอบพิเศษเนาะสามเจ็ดสองจะสามอยู่หลักร้อยเบิ่งเจ็ดสามสองเด้อจ้าสูตรสามตัวสามเจ็ดสองบ่ได้จับหายเนาะนี่เจ็ดสามสองเนาะถ้าสามขาดแค่เจ็ดสองแต่เจ็ดสามสองนี่คือสามตัวบนครบ แต่ว่าบ่ได้จับวางให้เนาะสำหรับสูตรสามตัวนี่คือมีอีกสูตรจะสูตรสูตรสามตัวบนบ่ได้จับให้ในนี่เนาะโอ้โหปังจ้าเจ็ดสองนี่จับคู่พลาดไปจะมีเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดสองอีกแต้มเดียว หนังเหนียวอยู่ สำหรับ หน่วยรอบปกติจ้า แปดศูนย์เจ็ดล่างหนึ่งสี่อ่าสำหรับรอบปกติ แตกสามตัวบนสองตัวบนจ้า สองตัวบนศูนย์เจ็ดเข่าเจ็ดศูนย์ ตัวกลับเน้นเน้นเด้อจ้าเด่นเจ็ดมาสามตัวบน แตกสามตัวโตจะเจ็ดศูนย์แปดเข้ามาแปดศูนย์เจ็ดอ้าวตบมือค่ะพี่น้องจ้าสวดสวดจ้าสำหรับรอบปกติปังจ้าแตกสามตัวโตดสองตัวบนเน้นๆแต่ว่าสุดสามตัวเน้นพิษตัวเนาะอ้าวฟุกตัวละ หนึ่งสี่นี่ล่างนี่พลาดไปความจับให้หนึ่งสามมึงมาหนึ่งสี่แม่ หน่วยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจะเจ็ดหกศูนย์ล่างหกสอง สำหรับบน วี พี กับมาขบอีกเนาะขบสามตัวบนจะฮานอยมื้อนี้ปังอยู่ แต่จับคู่บ่ได้เนาะจะสุดสามตัวบนเบิ่งเด่นเจ็ดจ้ะหลักร้อยเจ็ดหกศูนย์เด้อจ้าบ่ได้จับหายจ้าคู่นี้ก็ถือว่าเสียดนี่เจ็ดสามหกเนาะมาเจ็ดหกศูนย์ โอ้โห สำหรับ คู่นี้ก็เจ็ดศูนย์แปดเนาะอันนี้ก็ถือว่าเสียดอยู่นี่เนาะแต่สุดนี่คือมาโดนสุด หน่วยนี่เนาะ อ่าโอเคจะสำหรับหกศูนย์บนนี่เข่าตรงๆจะเน้นพิษโตชุดกัน ล่างหกสองเข่าตรงๆจะชุดกันเน้นๆหกสองรอบปกติกระเด้งบนล่าง สองตัวบนสองตัวล่าง เอาสำหรับฮานอยมือนี่ฟุกตัวละทั้งแตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างเลยตัวนี้เนาะ สูตรสามตัวนี่โอ้โห อ่ะโอเค ตามนี้เลยจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามราคาเนาะข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เราจะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเราจะสามตัวบนมีพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ยิบจับนำไปเปลี่ยนแนวทางการเมนต์บอกกัน ได้เนาะเอาเมื่อนี้รุ่นต่อจ้าหลายแนวทางจ้าเมื่อนี้ค่อนข้างคอแหบนิดหนึ่ง สำหรับ หน่วยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสองกับสาม แม่นบ่ละสองกับสาม ปากกาก็เริ่มจางๆแล้วเด้อจ้ะสองสาม สองสี่ เนี่ย ตามต่อจะเปลี่ยนปากกามาใหม่สองสามสองสี่ สองห้าสองหก สำหรับเด่นสาม สี่ สามห้า สามหกสามเจ็ด กันจ้ากันห้า เจ็ด แปด หาเก้าแล้วก็หาศูนย์อยู่มุมสุดท้ายหาศูนย์ของเรา สามตัวบนจ้า เลขเด่นหาสองสาม สามเจ็ดเก้า หกสองห้า ศูนย์ห้าแปดจ้า โตเน้นจ้า สุดสามตัวบนมือนี้ขอเน้นไป คู่แรกเด็กเด่นหาสองสาม หกสองห้า กันหาเก้าหาเจ็ดเด่นสามเน้นสามห้าสามหกเด่นสองเน้นสองสามสองสี่ สำหรับฮานอยมารวมนี่ให้รวมถูกน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จากเมื่อวานนี้สำหรับวันที่สิบสี่นี่มัดรวมนี่เข้ากาศาสตร์อยู่เด้อจ้ะถ้าจำบ่ผิด อ่ะคอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งอีกละกันเนาะคอยแตกสามตัวบนละกันเนาะ รับชมไว้เป็นแนวทางจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้า มีโตมักคอยตามเนาะบ่มีโตมักโตชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะสำหรับแยกน้อยเมื่อวานนี่สำหรับแยกน้อยนี่เด่นมาสองน้อยแต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮานี่รู้สึกว่าสีนังเหนียวไปอยู่นิดหนึ่ง มาแค่เล็กเด่น เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะลงให้สองสู่จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าสวัสดีจ้า